เพื่อความเข้าใจ เพิ่มขึ้นนะครับ จึงอยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกสักองค์หนึ่งสำหรับหลวงพ่อเงินองค์นี้ เป็น หลวงพ่อเงินที่ ทำขึ้นมาเลียนแบบหรือทำขึ้นมาปลอมนั่นเองนะครับมีน้ำหนัก ครับ สองบาทนะครับเป็นองค์ที่ใหญ่ มี ถ้าเราเทียบก็คือเป็นองค์ที่มี น้ำหนักของ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมสองบาทนั่นเองนะครับเพื่อความกระจ่างในการดูพระ รูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์สองบาท ก็อยากจะนำมาให้บรรดาญาติธรรม ที่เข้ามาติดตามรับชมให้เกิดความเข้าใจและให้มีความมั่นใจในการดูพระมากขึ้นนะครับองค์นี้เป็นพระเก๊หรือพระปลอม หรือพระที่ทำขึ้นมาขายนั่นเองนะครับ ถามว่าโดยสภาพนะครับมีสภาพที่ ที่ใกล้เคียงของจริงนะครับ มีเนื้อหามวลสารที่ที่เรามองไปแล้วนี่มีความเก่าที่ค่อนข้างจะ ทำให้เราสามารถที่จะมองแล้วว่า น่าจะเป็นของแท้นะครับแต่โดยความเป็นจริง ก็ยังห่างไกลนะครับถ้าเราดู องค์แท้ที่ผ่านมา มาเปรียบเทียบกับองค์นี้นะครับก็จะมี ความห่างไกลกันพอสมควร ก็อยากจะนำมาให้ ญาติธรรมได้ชมเพื่อเกิดความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับว่าพระเก๊ ก็ดูเศียรก็จะมีลักษณะที่เป็นเศียรบาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาดูด้านหลังนะครับก็จะมี ร่องที่ลึกที่ชัดเจนมากกว่า องค์แท้ๆนะครับ นี่ก็ให้พวกเราได้ชมกันได้นำมาให้ชมกันนะครับว่าลักษณะของพระเก๊ที่เก่า มีลักษณะเป็นแบบไหน เราเองพอเรา เราได้ดูแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่ อยากจะนำมาให้บรรดาเพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับเพราะการดู พระเราควรจะดูด้วยตาควรจะศึกษาด้วยตานะครับไม่ใช่ฟัง มา ด้วยหูของเรานะครับถ้าเราเห็นด้วยตาเห็นรายละเอียด ว่าที่ไม่แท้เป็นเพราะอะไรที่แท้เป็นเพราะอะไรนะครับคือให้เราศึกษาด้วยตนเอง ถ้าเราศึกษาด้วยตนเองเข้าใจจริงๆแล้วนี่เราจะเกิด หายความสงสัยขึ้นมา แต่ถ้าเราขาดความเข้าใจยังไงเสียนี่เราก็ต้องไปอ้างอิงกับคนที่รู้แล้วคนที่รู้บางทีก็รู้รู้งูงูปลาปลาแต่ตั้งตนเป็น คนที่ มีความรู้มากในเรื่องนั้นๆนะครับแต่โดยความเป็นจริงอาจจะไม่รู้อะไรเลยก็เพียงแต่จดจำเข้ามานะครับ แต่สำหรับผมเองผมไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือไม่ได้สนใจกับ กับหนังสือหรือกับอะไรนะครับเพราะทุกอย่างอ่านมาหมดแล้วนะครับแต่ผมมาสนใจกับข้อเท็จจริงในองค์พระมากกว่านะครับและส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือผมสามารถจับกระแสของพุทธคุณ ของหลวงพ่อเงินได้จึงไม่จำเป็นที่จะไป อขอความรู้จากใครนะครับเพราะผมเชื่อว่าคนที่คิดว่าตัวเองมีความรู้ เพียงแค่สรุปเอาเองแค่นั้นเองนะครับเพียงแค่ประเมินว่าน่าจะเป็น ควรจะเป็นหรือน่าจะเป็นนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมาจับดูกระแสการวิ่งของพุทธคุณของ องค์พระในแต่ละองค์นะครับเพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนไม่แท้ จึงอยากจะให้บรรดาญาติธรรมที่เข้ามารับชมกัน ถ้าผมโพสต์องค์ไหนว่าไม่แท้นะครับองค์นั้นไม่มีพุทธคุณใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำพระเก๊ เพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับ บรรดา ญาติธรรมทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ